สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนิมนต์สองพศพระมหาไพรวัลย์พระมหาสมปองชี้แจงปมไลฟ์สดเก้ากันยายนนี้กรณีประเด็นที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์เมื่อสองพศวัดสร้อยทองพระมหาไพรวัลย์วรวณโณและพระมหาสมปองตาลปุตโตได้ไลฟ์สดผ่านเพจพระมหาไพรวัลย์วรวณโณจนสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่มีผู้เข้าชมไลฟ์มากถึง สองแสน คนนั้นซึ่งหน่วยงานในหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นการไลฟ์ของสองพศแล้วล่าสุดวันที่หกกันยายนหกสี่นายสุชาติอุตสาหะสสเพชรบุรีพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการหรือกมธ.การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าวันที่เก้ากันยายนนี้เวลา สิบนาฬิกากมธ.ศาสนาจะนิมนต์พระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองเข้าชี้แจงภายหลังเกิดกระแสวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียถึงการออกมาไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กซึ่งประเด็นนี้ทางกมธ.ก็มิได้นิ่งนอนใจเตรียมจะนำเรื่องเข้าสู่กมธ.เพื่อขอมติออกหนังสือเชิญนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสองรูปและบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงตามอำนาจหน้าที่ของกมธ.ที่เป็นหนึ่งในสามของอำนาจคืออำนาจฝ่ายนิติบัญญัติอย่างไรก็ตามส่วนตัวตนเองมองว่าการที่พระทั้งสองออกมาสื่อสารทางสื่อโซเชียลมีเดียนั้นสามารถทำได้แต่ต้องพิจารณาถึงคำวิพากษ์วิจารณ์รวมถึงต้องพิจารณาว่ามีโฆษณาแฝงหรือไม่ด้านนายเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุลรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าหลังจากที่พระมหาไพรวัลย์วรวณโณและพระมหาสมปองตาลปุตโตได้ไลฟ์สดในเพจพระมหาไพรวัลย์วรวณโณจนมีผู้เข้าชมมากถึง สองแสน คนนั้นได้มีกระแสสังคมออกมาสนับสนุนและต่อต้านซึ่งทั้งสองขั้วมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในแง่มุมต่างๆสำหรับคณะกรรมาธิการศาสนาได้รับการร้องเรียนเข้ามาถึงความไม่ถูกต้องที่มีการหัวเราะที่มากเกินไปในขณะไลฟ์สดทำให้ไม่เหมาะแก่สมณะสารูปอาจผิดพระธรรมวินัยและธรรมเนียมปฏิบัติของชาวไทยพุทธรองประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายยังกล่าวอีกว่าประเด็นของพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองถือเป็นเรื่องใหญ่และมีความละเอียดอ่อนมากเพราะกระทบต่อวงการสงฆ์ที่ถือเป็นหนึ่งในสามสถาบันซึ่งต้องยอมรับว่าสังคมปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากโดยเฉพาะปัจจัยของโควิด สิบเก้า ที่เข้ามาเป็นปัจจัยเร่งให้การเข้าถึงพระสงฆ์มีรูปแบบที่สามารถเข้าถึงกันในแบบออนไลน์ได้มากขึ้นการตอบโต้การเทศนาในรูปแบบเดิมจึงอาจจะเปลี่ยนไปแน่นอนกิจการที่พระพุทธเจ้าทรงประทานแก่พระจักขุบาลเถระว่าธุระในพระพุทธศาสนามีสองอย่างคือคันธธุระและวิปัสสนาธุระซึ่งก็จะตรงกับกิจการพระพุทธศาสนาที่ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าได้พระราชทานแก่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปที่ปรากฏในสัญญาบัตรพัดยศว่าขอจงรับภาระในพระพุทธศาสนาทำให้สัมพันธ์กับกิจการพระพุทธศาสนาที่เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ในพันธกิจหกด้านประกอบด้วย หนึ่ง การปกครอง สอง การศาสนศึกษา สาม การศึกษาสงเคราะห์ สี่ การเผยแผ่ ห้า การสาธารณูปการ หก การสาธารณสงเคราะห์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ